รายการม้าหินอักษร มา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 คุยกันแบบอักษรอักษร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการม้าหินอักษร รายการที่จะพาคุณไปถกเกี่ยวกับวรรณกรรม มามามาคุยกันแบบอักษรอักษร เหมือนได้มานั่งโต๊ะม้าหินข้างคณะ คุยกับเด็กอักษรตอนเย็นหลังเลิกเรียน กับพวกเรา
พาว
เหมย
ซาร่า
พลอย
วันนี้นะคะเรื่องที่พวกเราจะหยิบมาพูดคุยกันเนี่ยก็เป็นเรื่องสั้นจากหนังสือเรื่องเจ้าหงิญค่ะเอ้ยเดี๋ยวนะเรื่องอะไรแล้วนะ
อ๋อเรื่องนั้นไงเรื่องเก้าอี้ดนตรีใช่ปะ
ว้าว เจ้าหงิญที่คุณบินหลาสันกาลาคีรีเขียนใช่ไหม
ใช่ใช่นั่นแหละตอนอ่านนะรู้สึกว่าน่ารักมากเลยพวกตัวละครฉากอะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนตอนอ่านนิทานเด็กเลยอ่ะ
ใช่เราก็ชอบแบบเอ็นดูเก้าอี้มากแต่ว่าจริงๆนะเหมือนแบบพอมาอ่านดูดีๆแล้วอะเรารู้สึกว่าภายใต้แบบความแบบเอ้ยอบอุ่นน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจเยอะเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วนะ เราเคยอ่านนานแล้วแต่จำไม่ได้ละ
ขอร้องเถอะนะ อย่าเรียกฉันว่าเก้าอี้ดนตรีอีกต่อไปเลย เก้าอี้ไม้สีเนื้อไม้ ได้แต่คร่ำครวญในทุกเย็นที่มันถูกลากตัวออกไปวางกลางลาน ในเมื่อพวกเธอไม่ได้มีดนตรีไว้เพื่อการฟัง แล้วจะเรียกฉันว่าเก้าอี้ดนตรีทำไม แต่ใครหรือจะเสียเวลายอมฟังเก้าอี้ตัวหนึ่ง ทุกเย็น ครั้งแล้วครั้งเล่า วันแล้ววันเล่า มันจึงต้องออกไปในฐานะเก้าอี้แห่งเสียงเพลง เก้าอี้แห่งเกียรติยศ เก้าอี้แห่งชัยชนะ มันคือเก้าอี้ตัวสุดท้ายที่ต้องช่วงชิง หลับตาทีไร มันเห็นแต่ภาพของการแข่งแย่ง เห็นบั้นท้ายที่สะบัดว่อนเพื่อกีดกันผู้อื่น รวมทั้งการกระทันน้ำหนักทั้งหมดลงบนตัวมัน แต่ละวัน หูของเก้าอี้อื้อตึงด้วยเสียงหัวเราะ แม้ว่าหูไม่หนวก มันก็ไม่มีกระจิตกระใจจะฟังเพลงใดอีกแล้ว นับแต่นั้นเก้าอี้ก็เปลี่ยนไป ในเมื่อขอร้องดีๆ ไม่มีใครฟัง มันจึงตัดสินใจตอบโต้ด้วยวิธีการของมัน เก้าอี้ไม่ยอมอีกแล้ว ที่จะให้นั่งบนตัวมันง่ายๆ เวลาใครถลาเข้ามาด้วยความเร็วสูง มันพับขาตัวเองเพียงนิดเดียว น้ำหนักที่โถมขึ้นไปนั้น ก็พาให้เจ้าของน้ำหนักล้มกลิ้งลงกองกับพื้น หรือบางทีเผลอมันยื่นขาแข็งโป๊กไปขัดขาผู้คน หรือบางคราวมันดันตะปูขึ้นมาเกี่ยวก้น
เก้าอี้เกเรขึ้นเรื่อย ๆ ในไม่ช้า ผู้คนก็จับได้ว่ามันเกเร คนที่หงุดหงิดจึงตอบโต้ด้วยการใช้เท้าถีบมัน ใช้ของแหลมคมขูดลงไปบนผิวไม้ที่ไม่มีสีปกป้อง ใช้ค้อนทุบหัวตะปูอย่างไม่ปราณีปราศรัย ที่ร้ายแรงที่สุดคือการพานพาโลกล่าวหาว่ามันคือเก้าอี้แห่งความวิบัติ พวกเขาหลายคนช่วยกันจับเก้าอี้เหวี่ยงอัปเปหิออกจากวงแบบถาวร แต่เก้าอี้ไม่เสียใจเลย มันดีใจเสียอีกที่ไม่ต้องร่วมมือกับคนพวกนั้น นานกี่วันกี่เดือนไม่มีใครสนใจจำ เก้าอี้ถูกทอดทิ้งให้ตากแดดตากฝน ตรงมุมหนึ่งของโรงเรียน แล้วที่สุดเวลาของมันในสถานศึกษาก็สิ้นลง เมื่อภารโรงก็จับมันโยนออกไปนอกรั้ว มันเป็นเก้าอี้ตัวแรกที่ถูกไล่ออกจากโรงเรียน กลิ้งจมโคลนอยู่ตรงกองขยะใกล้นั้น ผู้คนที่เดินผ่านไปมา ไม่มีใครจะจำได้เลยว่า นี่คือเก้าอี้ที่เคยสวยสง่าที่สุดของเมือง เก้าอี้ที่พวกเขาเคยมองอย่างชื่นชมมาแล้ว ไม่ไกลจากโรงเรียน มีบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง ปลูกอยู่ตรงชายทุ่ง ลูกสาวของเจ้าของบ้านเป็นเด็กตัวเล็กๆ ร่างผอมบาง เธอเป็นนักเรียนคนแรกๆ ที่ถูกคัดออกพ้นจากเกมเก้าอี้ดนตรีในทุกๆเย็น เด็กหญิงไม่เคยได้นั่งเก้าอี้ตัวที่สวยที่สุด ว่าไปแล้ว นอกจากม้านั่งยาวในห้องเรียน เธอก็ไม่เคยได้นั่งเก้าอี้ตัวใดเลย
เด็กหญิงเคยแอบฝันว่า วันหนึ่ง ตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้นั่งเก้าอี้ นั่งนานเท่าที่จะมีความสุขอยู่บนนั้นได้ วางสองแขน แนบกับเท้าแขน เอนแผ่นหลังหน้าพิงพนัก นั่นคงเป็นโมงยามที่มีความสุขที่สุด นึกต่อไปว่า เมื่ออยู่บนเก้าอี้ เพื่อนๆแต่ละคนจะใช้เวลานั้นทำอะไร เขาอาจจะนั่งบริหารประเทศ เขาอาจจะนั่งนับเงินเหมือนนายธนาคาร เธออาจจะนั่งขมวดคิ้วเหมือนเจ้าของกิจการ เขาจะนั่งทุบโต๊ะแบบผู้พิพากษา เขาจะนั่งชี้นิ้วสั่งการรบ เด็กหญิงคิดต่อไปไม่ได้ ฝันของเธอถึงทางตันเพียงแค่นั้น ดูเหมือนว่าการฝันเห็นตัวเองได้นั่งในแต่ละบุคลิกท่วงท่า จะต้องเค้นพลังมหึมา จึงจะสร้างภาพให้เป็นรูปชัดจับต้องได้ ช่างเป็นฝันที่เกินตัวเสียกระไร อย่าว่าแต่ในความเป็นจริง เธอน่ะหรือจะมีโอกาสได้นั่งเก้าอี้ ในความเป็นจริง เก้าอี้มีไว้สำหรับ ผู้ชนะ จากสถิติในการเล่นเก้าอี้ดนตรี พวกเพื่อนๆทั้งโรงเรียนไม่ลังเลที่จะเรียกเธอว่าเด็กหญิงขี้แพ้ พวกเขาคิดว่าสาเหตุเป็นเพราะร่างกายของเพื่อนคนนี้บอบบางเกินไป แต่เป็นไปได้ไหมว่า หัวใจของเธอต่างหากที่แบบบาง หัวใจมิได้ถูกออกแบบมาให้แกร่งพอสำหรับทุกเกมชีวิตที่ต้องแก่งแย่งช่วงชิง บ่ายวันนั้นมีฝนตกลงมาครู่หนึ่ง ฝนนั่นเองที่ชะคราบโคลนซึ่งกรังเกรอะเก้าอี้ไปบางส่วน ขณะเด็กหญิงผู้ถูกแพ้คัดออกเดินกลับจากโรงเรียน เธอจึงมองเห็นมัน
เก้าอี้ที่ไม่มีใครเสนอตัวช่วงชิงอีกต่อไป ถูกนำไปที่บ้านชายทุ่ง การทำความสะอาดและซ่อมแซมเป็นไปได้เท่าที่มือน้อยๆบอบบางคู่นั้นจะทำได้ เด็กหญิงไล้ปลายนิ้วบนแผ่นไม้ที่เต็มไปด้วยรอยแผล กระปลกกระเปี้ย ไร้เรี่ยวแรงและความรู้สึกนึกคิด หลายวันผ่านมา เก้าอี้หมดอาลัยที่จะดำรงลมหายใจ มันกำลังจะเป็นเพียงซากชีวิตอยู่แล้ว แต่ในพริบตาอันหมิ่นเหม่กับความเป็นตาย นาทีนั้นไออุ่นเพียงเล็กน้อยก็มาช่วยมันไว้ได้ทัน ไออุ่นจากร่างบอบบางที่ค่อยๆทรุดนั่งบนตัวมัน ค่อยๆวางแขนและแผ่นหลังลงแนบกับร่างกายทุกส่วนของมัน เป็นการนั่งอย่างที่คนอยากนั่งเก้าอี้ มิใช่นั่งอย่างคนที่อยากเอาชนะ ในความเงียบ เก้าอี้เหมือนได้ยินเสียงเพลงลอยมาจากที่ไกล เพลงซึ่งไม่ได้ถูกสกัดเสียงให้ขาดเป็นห้วงๆ ดังที่เป็นฝันร้ายมาชั่วชีวิต เก้าอี้ค่อยๆลืมตาขึ้น เบื้องบนท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเหมือนวันแรกกำเนิด โลกกลับคืนสวยงาม มันเงี่ยหูฟังอีกครู่ จึงสัมผัสอย่างปีติว่า เพลงที่ได้ยินนั้นมิใช่เสียงซึ่งลอยในห้วงฝัน หากเป็นเพลงที่ผ่านออกมาจากริมฝีปากน้อยๆของผู้ที่กำลังนั่งบนตักของมัน เด็กหญิงผู้ซึ่งนึกภาพไม่ออกว่าตัวเองจะนั่งทำอะไรบนเก้าอี้ เด็กหญิงผู้ซึ่งหัวใจได้รับการออกแบบมาผิดแบบคนนั้น ในวาระที่บอกตัวเองว่าพอใจจะมีชีวิตอยู่ต่อไป เก้าอี้ไม้สีเนื้อไม้ซีดโทรมยังได้รำลึกด้วยว่า ตราบที่เจ้าหญิงของมันยังนั่งอยู่ตรงนี้ มันนี่แหละคือเก้าอี้ดนตรีที่แท้จริง
อ๋อก่อนหน้าเนี้ยเก้าอี้ตัวเนี้ยมันเป็นเก้าอี้ที่สวยที่สุดในโรงเรียนปะ แต่มันไม่ชอบที่เด็กเล่นรุนแรงด้วยไม่ชอบที่ถูกแย่งเก้าอี้ก็เลยแกล้งเด็กกลับ แล้วก็ถูกเอาไปทิ้งในอย่างในเรื่องใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่แล้วก็หลังจากที่มันถูกทิ้งใช่ปะก็มีเด็กผู้หญิงคนนึงไปเก็บเก้าอี้แล้วก็เอาเก้าอี้ไว้ที่บ้านแบบดูแล ทนุถนอมเก้าอี้อะไรแบบเนี้ย
อืมแล้วตอนเด็กๆที่ซาร่าอ่านอ่ะซาร่าอ่านแล้วคิดว่าเรื่องต้องการจะสื่ออะไรหรือว่าเข้าใจประเด็นของเรื่องยังไงบ้างอ่ะพอจำได้ไหม
อืม ตอนนั้นที่อ่านใช่ไหม ก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นวรรณกรรมเด็กเฉยๆอะ ที่อยากจะให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งของ เหมือนกับที่เด็กผู้หญิงระมัดระวังในการใช้เก้าอี้ดูแลเก้าอี้เป็นอย่างดี แต่พอมาอ่านในครั้งเนี้ยเรากลับรู้สึกว่าเกมเก้าอี้ดนตรีอะ อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ทุกๆครั้งที่เราเล่นเก้าอี้ดนตรีอะ จำนวนเก้าอี้ดนตรีมันจะมีน้อยลงกว่าจำนวนผู้เล่นเสมอ แบบนั้นมันก็คือการแข่งขันปะ แล้วเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการแข่งขันในความรักอะ
อืมอืมเหมือนที่แบบว่าเพลงเขาชอบมีบ่อยๆเนาะว่าแบบว่าแบบเอ้ยแบบว่าอยากจะชนะใจอะไรอย่างเงี้ยชนะใจ่
ใช
โอ้อะไรอย่างเงี้ย
อื
เออ
ม เออปกติคนที่ไม่สมหวังในความรักใช่ป่ะก็ชอบมองว่าตัวเองอ่ะเป็นผู้แพ้ใช่ไหมแล้วเรื่องจำนวนเก้าอี้ที่น้อยกว่าผู้เล่นอ่ะมันก็สะท้อนถึงการมีไม่ครบคู่แล้วก็ต้องมีคนที่อยู่คนเดียวด้วยอ่ะเหมือนในเรื่องทุกคนอ่ะแย่งเก้าอี้ตัวเนี้ยเก้าอี้ตัวเนี้ยมันสวยที่สุดใช่ไหมแล้วทุกคนก็อยากได้มาไปครอบครองโดยไม่ได้สนใจเลยว่าเก้าอี้ตัวเนี้ยจะเป็นยังไงจากการที่ตัวเองแบบไปแย่งอะมันจะแบบทำให้เกิดรอยหรือเปล่าก็คือไม่ได้สนใจความรู้สึกของเก้าอี้เลยว่ามันจะรู้สึกยังไง
เหมือนแข่งกันจีบสาวจีบหนุ่มเลยอะแก
อืมใช่ไหมล่ะแล้วมันน่าสนใจมากคือตอนหลังอ่ะเก้าอี้อ่ะก็ไม่ยอมใช่ไหมตอบโต้กับ
โอ้
ไอ้แบบเด็กที่แบบมาแย่งเก้าอี้ก็โดนแบบว่าเอาตะปูไปเกี่ยวเก้ากางเกงอะไรอย่างเงี้ยถ้ามองว่าเก้าอี้คือคนที่โดนจีบอะฉากเนี้ยเหมือนเก้าอี้ก็จะบอกว่าพวกเธออยากได้ฉันแต่ว่าได้ถามฉันสักคำหรือเปล่าว่าฉันอยากจะอยู่กับพวกเธอไหม
อืมอืมอืมที่เหมยพูดน่าสนใจมากคือบางทีอะแบบนอกจากแบบว่าประเด็นที่เก้าอี้แบบว่าแบบเอ้ยแกล้งเด็กกลับใช่ไหมคือมันคือประเด็นว่าเก้าอี้อะตอบโต้คนที่มาแกล้งเก้าอี้หรือถ้าเอาตามแบบว่าที่พวกเราเล่ามาคือมันมาจีบเก้าอี้ถูกไหมเออแล้วมันก็เหมือนแบบเก้าอี้อาจจะเป็นตัวแทนของคนที่ถูกจีบอะไรแบบเนี้ยว่าจริงๆแล้วอะคนที่ถูกจีบอะก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกันนะ ไม่ได้เป็นถ้วยรางวัลให้คนอื่นๆมาแข่งกันหาผู้ชนะตลอดไปอ่ะ
อืมใช่อารมณ์ประมาณว่าบางทีคนที่โดนจีบก็อาจจะไม่ได้รู้สึกดีกับการที่ถูกจีบอะเหมือนเป็นสิ่งของไหมเวลาเขาแบบโดนรุมจีบแบบนั้นอะเหมือนเขาจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นสิ่งของที่ทุกคนอยากมาแย่งชิงทั้งที่
เออเออจริง
ตัวเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกต้องการมันด้วยซ้ำอะ
อืมอืมอืม
เออจริงนะ เออแล้วว่าแต่ทำไมคนมันถึงอยากได้เก้าอี้กันจังเลยอ่ะ
ก็บางทีพอมันเป็นการแข่งขันไงคนที่ชนะมันก็คงรู้สึกดีเพราะมันได้เป็นที่หนึ่งมั้ง
เออพาวพูดมีประเด็นมากคือพอคิดว่าแบบคนจะรู้สึกดีจากการชนะอะมันก็แสดงให้เห็นว่ารอบตัวเราอะจริงๆแล้วอะมันมีการแข่งขันเยอะมากเออมันก็เลยแบบว่าอาจจะมีความเกี่ยวเนื่องกันกับที่พาวพูดแล้วฉันก็รู้สึกว่าเรื่องการแข่งขันนะนอกจากความรักก็มีเรื่องตำแหน่งนะที่เห็นชัดเจนอยู่เหมือนกันนะ
อืมพอฟังแบบนี้คิดถึงสำนวนเลื่อยขาเก้าอี้เลยเคยได้ยินใช่ไหม
เออเออจริงจริงใช่ใช่
เออเคย เออแล้วนี่ก็เคยได้ยินสำนวนที่ตรงกับชื่อเรื่องเก้าอี้ดนตรีด้วยนะที่หมายถึงการแย่งตำแหน่งกันอ่ะ
อืม
อ๋อ เฮ้ยถ้าสมมติมันเทียบกับตัวบทอะมันเหมือนกับฉากเดียวกันกับที่เราพูดถึงเมื่อกี้เลยนะ คือฉากที่เด็กมันไปแย่งเก้าอี้ตอนเล่นเก้าอี้ดนตรีกันใช่ไหมเออฉากนี้มันก็เหมือนกับเวลาที่คนมาแย่งตำแหน่งเดียวกันหลายๆคนน่ะ ที่เห็นภาพชัดๆก็ในประเทศไทยไงก็อย่างเช่นที่แย่งอะไรตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงนู่นกระทรวงนี่
เออใช่
อืม เออแล้วในเรื่องเนาะเราก็จะเห็นเนาะว่าเด็กที่ชนะก็จะเป็นเด็กที่แข็งแรงมากพอที่จะแย่งเก้าอี้ได้ทันใช่ไหมส่วนคนที่อ่อนแออย่างเด็กผู้หญิงในเรื่องอ่ะก็แพ้ตลอดทำให้เรานึกถึงเรื่องระบบอุปถัมภ์เหมือนกันนะ
เฮ้ยมันยังไงนะ
ก็แบบว่า อย่างที่เหมยพูดใช่ไหมก็ถ้าเราอะลองมองว่าเก้าอี้อะมันก็เหมือนกับตำแหน่งที่ทุกคนอยากได้ใช่ไหมแล้วในเกมอะใครล่ะที่จะได้นั่งเก้าอี้นี้ไปก็ต้องเป็นเด็กที่ตัวโตแข็งแรงมีพละกำลังมากพอที่จะสามารถนั่งเก้าอี้ได้ก่อนเด็กคนอื่นอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบถ้าเทียบกันอะมันก็เหมือนกับเป็นคนที่มีอำนาจมีเส้นสายมีคนคอยช่วยเหลือทำให้คนกลุ่มเนี้ย ก็ได้ตำแหน่งง่ายกว่าคนอื่นๆเหมือนกันเทียบกับเด็กผู้หญิงที่ไม่เคยได้นั่งเก้าอี้เลยอ่ะก็เหมือนกับคนที่ไม่มีทั้งเส้นสายไม่มีเงินทุนทำให้เขาอ่ะมีโอกาสได้ตำแหน่งยากกว่าหรือบางทีอ่ะก็ไม่ได้ตำแหน่งนั้นๆเลยเว้ย
เฮ้ยฟังพลอยพูดแล้วนึกถึงที่เราคุยกันก่อนหน้านี้เลยอะจำได้ไหมไอ้ฉากที่เก้าอี้มันตอบโต้กลับอะ ฉันว่าบางทีอะนะเราสามารถตีความได้อีกมุมหนึ่งว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราอะเป็นคนเลือกเก้าอี้เว้ยแต่ว่าเก้าอี้อะมันก็เป็นคนเลือกเราเหมือนกันว่าแบบเราเหมาะสมไหมมีคุณสมบัติมากพอหรือเปล่า
อืมอืม อืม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 
เออหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในเส้นสายนั้นๆไหมอะถ้ามองแบบนี้มันก็ได้เหมือนกันนะ
เฮ้ยล้ำอ่ะ พอฟังพวกแกพูดเรื่องนี้แล้วมันทำให้เรานึกถึงสังคมในโลกทุนนิยมเลย แบบมือใครยาวสาวได้สาวเอาทุกคนเลยต้องแข่งขันกันตลอดเวลา คือจากประสบการณ์ส่วนตัวเราใช่ไหมเราก็ต้องเจอการแข่งขันแบบตั้งแต่ภายในโรงเรียน
อืมอืม
เลือก แบบพ่อแม่ก็ต้องแบบเลือกโรงเรียนดีๆให้เรา rank ดีๆ rank สูงๆ พอเราเข้ามาเรียนในโรงเรียนแล้วอะเราก็ต้องทำเกรดดีๆสร้างประวัติให้น่าสนใจขยันทำกิจกรรมเอาไปทำ port เลิศๆจะได้ยื่นเข้าคณะดีๆมหาลัยดีๆได้ สุดท้ายแล้วเราก็จะเรียนจบมาแล้วก็ทำงานในตำแหน่งดีๆอีก เหมือนต้องแข่งขันกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาวนลูปเป็นวงจรนรก
เออ
อืม ทุนนิยมไม่ได้มีแค่เรื่องตำแหน่งเนาะแต่บางทีมันก็อยู่ในหลายๆมิติของชีวิตเราเลยอะถ้าให้เปรียบก็คงเหมือนกับพวกเราชาวอักษรไหมที่เรียนตรงกันข้ามกับคนที่เรียนในคณะที่เป็นที่ต้องการในโลกทุนนิยมเหมือนคณะแบบนั้นอะเขาก็จะมีพื้นที่ในสังคมในตลาดแรงงานที่แน่นอนกว่ามีพื้นที่ในสังคมเยอะ
อืม
อืมจริง
กว่าเออแล้วคนที่เรียนในสิ่งที่โลกทุนนิยมต้องการแบบเนี้ยก็จะมีโอกาสได้งานได้เงินเยอะกว่า
โหจริงเลยแกคือแบบว่า บางคณะก็มีงานมารอตั้งแต่ยังเรียนไม่จบเลย อืมอย่างที่หลายๆคนว่าบางคนก็แซวคณะเราว่าเรียนอักษรก็เหมือนกับการเรียนเสพ passion อะแก
<chuckles>
<laughs>
อืม
เฮ้ยเรื่องธุรกิจก็เกี่ยวนะเว้ยพ้นจากระดับลูกจ้างไปเงี้ยเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กบางครั้งไม่ได้นั่งเก้าอี้ไม่มีพื้นที่ในสังคมหรอกเพราะว่าธุรกิจขนาดใหญ่มันยึดเก้าอี้ไปหมดแล้ว
ธุรกิจอะไรนะโอ้ไม่เป็นไรนะ
<chuckles>
ข้ามมันไปนะคะโอเคค่ะ ก็แบบนั่นแหละกฎของคนแพ้ก็คือต้องดูแลตัวเอง แล้วพอมันเป็นแบบเนี้ยคนที่แพ้อะก็จะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าอันนี้คือรวมทั้งแบบว่าแพ้ตอนแรกเรื่องความรักที่เราเล่าแล้วก็ในมุมทุนนิยมด้วยนะเหมือนว่าเราอะไม่มีอะไรที่จะไปสู้ใครเขาได้ไม่
อ๋อ
productive เราไม่เก่งเราไม่ดีพอมันทำให้แบบ หลายๆครั้งเวลาเราเทียบกับคนอื่นๆอะเราก็จะรู้สึก fail กลายเป็นความรู้สึก down อยู่กับตัวเองเหมือนกับที่เด็กคนนี้อะรู้สึกก็ได้นะทุกๆครั้งที่เขาแพ้แล้วเขาก็ถูกแบบว่าเหมือนแบบแพ้แล้วก็ไม่ได้เล่นเก้าอี้แล้วก็ต้องออกจากเกมทุกๆครั้งไปอ่ะ
อืมอืม
อืม
จริงๆเรามองว่าแบบกฎการเล่นเก้าอี้ดนตรีที่มันเอื้อให้คนที่ร่างกายแข็งแรงชนะมันก็สร้างวิธีการวัดคุณค่าของเราเหมือนกันนะเหมือนทำให้คนที่มีร่างกายแข็งแรงตรงกับมาตรวัดอะก็จะคิดว่าตัวเองอะมีคุณค่าส่วนคนที่มีร่างกายไม่ตรงกับมาตรวัดใช่ไหมก็จะรู้สึกตัวเองแบบไร้ค่าไม่
อืมอืมอืม
fit in กับบรรทัดฐานที่สังคมตั้งไว้สุดท้ายก็รู้สึกแปลกแยกเหมือนกับเด็กผู้หญิงในเรื่องที่สุดท้ายก็ไม่แข่งขันอะไรในเกมเก้าอี้ดนตรีอีกเลย
อืมอืม
เออน่าสนใจอ่ะ เอ้ยแกตอนที่ฉันอ่านอ่ะฉันรู้สึกว่าเก้าอี้เป็นตัวละครตัวหนึ่งราวกับเป็นคนเลยเนาะ มีความรู้สึกเป็นผู้เจ็บปวดจากการถูกเล่นเก้าอี้ดนตรี
อืมยังไงอ่ะแบบว่าเราเห็นนะว่าเด็กหญิงถูกกระทำชัดมากแต่เก้าอี้ยังมองไม่ค่อยออกอ่ะ
อ๋อ ก็ในตอนแรกอะเก้าอี้มันดีใจมากใช่ไหมที่ได้เป็นเก้าอี้ดนตรีเพราะตัวมันเองอะก็รักในเสียงดนตรีอยู่แล้วแต่สุดท้ายอะกลายเป็นเก้าอี้ดนตรีอะก็ไม่ใช่สิ่งที่มันคิดไว้เลยจากเสียงดนตรีที่ไพเราะฟังแล้วผ่อนคลายกลับกลายเป็นเสียงเพลงที่คั่นเวลา รอเวลาหยุดเพื่อที่จะให้คนมาแย่งกันนั่งเก้าอี้เท่านั้นอะ ท้ายที่สุดแล้วดนตรีสำหรับเก้าอี้ก็ไม่เพราะอีกต่อไปแล้ว แบบเนี้ย
จะว่าไปแล้วนะเก้าอี้มันก็ถูกบรรทัดฐานของเกมเก้าอี้ดนตรีครอบไว้เหมือนกันปะ ไม่คิดดูดิคือมันอะอยากแค่จะเป็นเก้าอี้ดนตรีธรรมดาธรรมดาที่แบบได้มีความสุขกับเสียงเพลงอะไรเงี้ยแต่ถามว่าในความเป็นจริงแล้วว่ามันน่าสงสารนะที่ว่ามันทำได้แค่ฟังเพลงคั่นเวลารอคนมาแย่งกันนั่งอะ
อืม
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 ตอนสุดท้ายที่เก้าอี้แล้วก็เด็กผู้หญิงมาเจอกันใช่ปะเรามองว่ามันเหมือนแบบเป็นฉากที่คนแพ้จากบรรทัดฐานของสังคมมาเจอกันแล้วก็ช่วยเยียวยากัน
อืม
เออจริงๆคุณค่าที่เด็กหญิงกับเก้าอี้มอบให้กันมันควรจะเป็นคุณค่าที่คนในสังคมให้กันแล้วกันเนาะ
อืมอืม
อ๋อ เพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้อะเขาไปทีตไอ้ตัวเก้าอี้ให้เก้าอี้มันรู้สึกว่ามันมีค่าแบบนี้ใช่ไหมคือเขาว่าทำกับเก้าอี้ต่างจากที่คนอื่นทำกับเก้าอี้เก้าอี้มันก็เลยเรียกเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าหญิงเออน่ารักอ่ะ
เฮ้ยพวกแกพวกแกแต่ว่าดูดีๆนะคือฉันอะคิดว่า อ่ะเก้าอี้ก็เป็นคนแพ้จากบรรทัดฐานที่มันอยากเป็นเก้าอี้ดนตรีอีกแบบแต่สังคมคาดหวังอีกแบบใช่ไหมเออเด็กผู้หญิงก็ไม่ตรงตามกฎเกณฑ์ของเกมเก้าอี้ดนตรีใช่ไหมทั้งสองคนเนี้ยก็ต่างเป็นคนแพ้ด้วยกันทั้งคู่แล้วสุดท้ายอ่ะ เหมือนคนแพ้ก็ต้องนั่งปลอบกันเองอ่ะแกคือมันก็มีแค่เจ้าหญิงที่คอยดูแลเก้าอี้และเจ้าหญิงก็เป็นเจ้าหญิงแค่ตอนอยู่กับเก้าอี้เท่านั้นไหม คือในโลกแห่งความเป็นจริงอะทั้งสองคนก็เป็นแค่เก้าอี้ที่ถูกทิ้งกับเด็กหญิงที่อ่อนแอและแพ้ในทุกๆเกมอะ
เออจริงหดหู่เลย ตอนเนี้ยเราคงปฏิเสธโลกความเป็นจริงที่มีระบบทุนนิยมไม่ได้หรอก คือต่อให้โลกใจร้ายที่สุดอะแต่เราก็ควรจะมีมุมเล็กๆที่เราได้เป็นเจ้าหญิงของเก้าอี้ดนตรีบ้าง มองกลับกันนะถ้าเราได้เป็นเก้าอี้ดนตรีที่ได้ฟังเพลงอย่างสบายใจแบบที่มันอยากจะเป็นก็คงจะดีเหมือนกัน
อืมนั่นสิเนาะที่จริงการเป็นเด็กหญิงอ่อนแอไม่เหมาะกับการแข่งขันมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ
อืมฉันคิดว่าหลังจากฟังพวกแกพูดมาทั้งหมด หลายๆครั้งทุนนิยมมันมีผลต่อการมองคุณค่าของเราจริงๆนะเว้ย
แล้วแกคิดไงอ่ะ
ฮะก็พูดไปหมดแล้วไง
เออพวกเราก็พูดกันมาเยอะแล้วนะเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่ใช่พวกแก แกอะแกที่กำลังฟังอยู่อ่ะคิดยังไงบ้าง